สบายดีพี่น้องหมดจุขูสุคนนะจ้า วันนี้แม่จีกะ มาเก็บมะระขี้นก อยู่แคมของเด้อพี่น้องเด้อ มากับไข่มุก
สบายดีป้าลุง
มากับไข่มุกเด้อพี่น้อง เก็บมะระขี้นกอยู่แคมโขงพี่น้องเอ้ย
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้
เมื่อแกงใส่หน่อไม้ เก็บเมื่อเมี่ยน ถ้ามันได้หลายก็เอาเมื่อเมี่ยนนะพี่น้องเนาะ ไปติดตามไปนำกันหน่อยเด้อจ้าเฮ็ดพี่เบื่อลูก ธรรมศาสตร์ ธรรมชาติบ้านเด้อบ้านท่าเดือเด้อแม่จีนมาท่าเดือเด้อพี่น้องริมโขงท่าเดือ มาเฮือนสาว นกเด้อพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาฮอดป่ามาฮอดป่า มักสไลแม่จีนฮ้องมักสไลนะมะระขี้นกมาฮอดป่าแล้วก็สิพากันเก็บ ได้บ่เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เก็บมะระเด้อจ้า นี่พี่น้องเอ้ย ได้หลายบ่หมก เอามา นางหมกก็ได้หลายแล้วพี่น้องเต็มกำมือเพิ่น ได้ลูกหนูนะอาสองหน่วยบักใหญ่นึงนี่นี่นี่ เห็นบ่
เฉย
เออน่ะเด็กย้อนอยู่นี่นี่นี่ลมนี่
ก็บ่เห็น
เออนั่นละ สองหน่วยบักใหญ่
มันหน่วยมันจะคือกันนะ
มันเขียวคือเดียวบ่อยากเห็นแล้วเขียวคือใบมันเลย น้ำผักขมได้นั่นเลย มันปักอยู่เลย
ระวังน้ำปักด้วย น้ำปักโค น้ำ
น้ำผักขม
มันพุ่งง่าย
ได้หลายเติบเลยเด้อพี่น้อง ได้หลายเติบแล้วหมากมะละแม่จีดเก็บ เก็บมาหลายๆเก็บมากินแป๊บเดียวนั่นก็ได้หลายแล้ว
มาแป๊บเดียว เอ็มมัน กินก็ได้ เออใช่
เออ
โอ้ยหลายตลอด
หมากน้อยหมากใหญ่มีหมดปืดเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันจะเคี้ยวเคี้ยวมันจีก็บ่อยากเห็นไปเด้อ ไปปืดถือเอา ถือเอาจะคอยเห็นมัน มันหย่อนอยู่ในค่ะ
บ่เห็นเลยค่ะบ่เปิดเอาได้ แม่นบ่อย่างเดียวเราก็ได้ เอาโคตรเอา
หลายหลายพอได้กินพอได้กิน มีอยู่พี่น้อง คะแนนหาดุเก็บมัน ดุหาเก็บนี่
มีคูมาละ
ดุหาเก็บนี่พอได้อยู่นี่
ในยุคุหนึ่งนะถ้าบ่
น้ำโขง
มาฮอดแค่มันน้ำโขง
ถือเอาลูกกุไป ย่างเลาะหาตามแคมหัว มีแหละเอา ได้ไล่เติบเด็พี่น้อง มะละขี้นก ก็ออกตามนี่แล้วแคมหัวแคมหาวไปแบบนี้
น้ำขึ้นนะ
พี่น้องเต็มกำเลย
อย่าไปล้างตีนได้ย่านตุกนะ ตีนกับพาไปนั่งขี้เรือ
ไข่มุกลงไปล่างตีขี้ต้มนะพี่น้องเพิ่นเหยียบขี้ต้ม ล่างเลยล่างเลย เรือหาปลาเขาก็หลายลำนี่เด้นี่ อยู่พุ่นลำหนึ่งอยู่พุ่นลำหนึ่ง ฮะ ปลายัง ปลาตาย เข้ามาเข้ามาเข้ามาหาละเก็บ พี่น้องถ่ายมุมสวยๆให้พี่ให้น้องให้ FC มาสุขุสู่คนเบิ่ง
อยากให้พ่อเฒ่าได้มาควงแห
ใกล้ๆกันหนึ่งได้ผังลาวกับผังไทยนี่พี่น้องเอ้ย
ใกล้กันแล้ว
ฮะ บ่พอเท่าใดหนึ่งแนมเพิ่นใกล้ๆกันหนึ่ง ถ้าเป็นหนทางขวมก็คือสิย่างไปหากันง่ายนะพี่น้อง มากั้นแต่น้ำซื่อๆน้ำก็ขี่เรือไปก็ได้อยู่
ขี่เรือ
นางไข่มุก ปื้มน้ำของ อันนี้ก็ ธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ
ไม่ได้ทักษะกับร้อยนะคะ
เกิดจากตามคุณ
ทำมันล้าง
ทุบน้อยๆนี่ก็เป็นหมากนะพี่น้องนะ น้อยๆนี่ก็ไม่หมาก เออ น้ำ ย้อมไปถึกน้ำ
แม่บทเทิง
ได้หลายแล้ว มะละขี้นก
มันจะหน่วยใหญ่
นี่ได้คือนะ นี่
อยู่ลุง
ปิดนะ เพื่อบางนี่นี่นี่หน่วยนี่ลูกนี่นี่นี่ นี่เอออันนั้นละนี่บดีก้อยเจ้าหากันหน่วยหนึ่งอะ
เออโอ้ถึกน้ำ
นี่ หน่วยหนึ่งนี่นี่นี่ ใส่ละหน่วยกิน
นี่ดิ
ได้หน่วยหนึ่ง
เจ็บขนาดเลย น้ำปัก
เออนี่ ลี่อยู่นั่นนี่ละน้ำใบน้ำยังนี่ละ บ่เห็นมันนี่หน่วยนี่ ฮะ แต่หลายหน่วยเติบผมน้อยๆอันนี้ก็
เมื่อวานก็ได้เรื่องนี้เท่านั้น เมื่อวานนี่ก็เก็บเมื่อวาน
บัดนี้ก็พากันเมื่อเลยเด้อพี่น้อง มาล่าเฮาก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง มาเฮาก็เมื่อก่อนมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยจ้าบัดนี้ก็เมื่อแล้ว พอแล้ว เมื่อหาปูเป้ก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าปูเป้อยู่น้ำพอแอ ใช้ป่วน เก็บมาละไปเมื่อ กันอย่างเมื่อได้อพี่น้องนะ นกก็หลายหลาย ลงไปเหยียบขี้ต้มเปื้อยอีกแล้วนะ ลงไปล่างน้ำคลองกินอีกไปลงน้ำขี้ต้ม เออ มันก็มื่นเลย ล่างแล้วขึ้น อันนี้ก็สิ พากันย่างเมื่อกับไข่มุกแล้วก็ สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ดอกอันนี้งามๆพี่น้องต้นอันนี้งามบ่ งามดอกมันเนาะ จะกกยังเดหมากมันพี่น้อง นี่ นี่กำลังเป็นดอกงามๆ คลิปนี้แม่จีดกะสิลาไปก่อนเด้อจ้าฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย